สวัสดีจ้าทุกคน ฝรั่งกับคนไทยมาแล้ว ฝรั่ง
มาแล้ว
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฝรั่งว่าว่าง เฮ็ดสวน เฮ็ดสวนจ้า
สวนเป็นป่า
สวนเป็นป่า ฝรั่งบอก
ไม่มีเวลาทำสวน
บ่มีเวลาเฮ็ดสวนไหมจ้า สวัสดีทุกคนนะคะเด้อ คิดฮอดกันบ่จ้า เบิ่งสวนนะจ้า เบิ่งสวนแหวนนะจ้า แหวนบ่มีเวลาเฮ็ดสวนไหมจ้า สวนแหวนฮก
หนาม หนาม
หนามว่าซั่นว่า วันนี้ก็เลยถ่ายคลิปลงให้จ้า ให้เบิ่งฝรั่งเฮ็ดสวนนะจ้า สวนฮกๆ แหมจ้า บ่มีเวลาเฮ็ดสวนกันเลยจ้า แหวนก็หยุดหายไปหลายปี <laughs> ฮ่าฮ่า ไม่หลายปีหลาย หยุดหายไปโดนเนาะ เกือบกับปีกว่าๆ ล่ะจ้า ตั้งแต่แหวนไปเมืองไทยกลับมาจ้ะ เกิดเรื่องมากมาย แหวนมีเรื่องมากมายเล่าสู่ฟัง แต่ว่ามื้อนี้แหวนบ่มีเวลาเล่าหรอกจ้ะ เอาไว้มีเวลาก่อนเนาะจ้ะเนาะ แหวนสิมาเล่าสู่ฟัง ตอนนี้ก็เบิ่งสวนฮกๆ ของแหวนไปก่อนเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อจ้ะ แปลงผักแหวนเป็นจั่งใด บ่มีเวลาอีหลีจ้ะ นี่จ้ะ สวนฮกคัก เป็นป่าไหมจ้ะ กำลังเมื่อยอีกแล้ว
ยากขนาดนี้
ยากขนาดนี้ว่าซั่นว่า สวนมันฮกเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นป่าไหมจ้ะ
ป่า เป็นป่า เป็นป่า
เป็นป่า เป็นป่า คิดฮอดเอฟซีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ แล้วมันเป็นไม้อิหยังก็ไม้หนามด้วย ไม้เป็นหนามพุ้นนะ
หนามเยอะ นี่เจ็บ เจ็บเวลา
เวลาถูกก็เจ็บนะ มันเป็นหนาม ต้นหนามไหมจ๊ะ ต้นหนาม มันมีหนามอ่ะจ๊ะ ต้นไม้อันนี้ โอ้ย แมงกะหลายจ้ะ มาเฮ็ดสวนกันอ่ะจ้ะ มาเฮ็ดแป๊บเดียวจ้ะ เดี๋ยวแหวนก็ต้องกลับบ้านแล้ว แต่ว่าช่วงนี้แหวนบ่ว่างอีหลีจ้ะ แหวนเริ่มเฮ็ดงานแล้วจ้ะ แหวนก็เลยบ่ว่าง เดี๋ยวมีเวลาแหวนสิมาเว้าสู่ฟังนะจ้ะ ช่วงแหวนหายไปเฮ็ดหยังแหน่สินะจ้ะ มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปสั้นๆ ให้เบิ่งนะจ้ะเด้อ
เหนื่อย
เหนื่อยแกฝรั่ง
โอ้ มันออกเป็นยากขนาดปานนี้
ยากแล้วเนาะพุ่นนะ โอเคค่ะแหวนก็มาถ่ายได้ให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆลงสักคลิปหนึ่งก่อนเนาะจ้ะมีเวลาแค่นี้อะจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นมีเวลาแหวนสิมานั่งเว้าให้ฟังนะจ้ะเด้อ แหวนก็พลังกันลงสั้นๆแค่นี้อะจ้ะ คิดฮอดทุกคนนะคะเด้อฝรั่งไปละ
บายบายสวัสดีครับ
คิดฮอดทุกคนบ่
ฮะ
คิดฮอดทุกคนบ่
อย่างนี้
คิดฮอดบ่
คิดฮอด
คิดฮอด คิดถึงไง
คิดถึง jawohl.
คิดถึง FC เปล่า
Yes.
คิดฮอดหลาย
หลายหลายคน
ๆ <laughs> ฝรั่งบอกคิดฮอดหลายๆคน หลายๆคนว่าสันเพิ่นว่า ไปจ้าไปละจ้าบ๊ายบายจ้า
บายบาย